ของการขุดคลองไทยที่จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเช่นเดียวกันแต่ว่าหลายฝ่ายเชื่อว่าถ้าหากว่ามีการดำเนินการโครงการนี้สำเร็จขึ้นมาจริงนะครับจะสามารถจะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้นอกจากนั้นนะครับจะทำให้พื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้กลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางเรืออีกแห่งหนึ่งและมีความสำคัญของโลกนะครับล่าสุดในส่วนของคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเห็นประชาชนในพื้นที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการจะเป็นอย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกับพลตรีทรงกลดทิพย์รัตน์ท่านเป็นประธานอนุกรรมาธิการศึกษาการขุดคลองไทยสภาผู้แทนราษฎรนะครับสวัสดีครับพลตรีทรงกลดครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับคุณเจตคุณเนตรชยาครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ท่านลงไปศึกษาไปดูเรื่องของผลกระทบไปพูดคุยไปสำรวจความเห็นแล้วนะครับเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ได้รับการตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่มีการต่อต้านเลยแล้วทุกคนเนี่ยบอกว่าอยากก่อนตายอยากขอได้เห็นคลองไทยเกิดแล้วก็อยากจะให้เกิดไวๆด้วยซ้ำไปไม่อยากให้เกิดประมาณ
ครับ ฮะ
4-5 ปีนะ
ฮะ
อยากให้ขุดวันนี้ด้วยซ้ำไปครับ
ครับคือจริงๆแล้วโครงการนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าพูดกันมาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะผลักดันให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ถูกไหมฮะคือประเด็นอย่างหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงนะฮะก็คือเรื่องของความมั่นคงฮะ มีมุมมองเสียงสะท้อนออกมายังไงบ้างฮะ
ครับ ครับคลองไทยเนี่ยมีการพูดมา350 ปีแล้ว
ครับ
ถือว่าไม่สามารถเกิดได้เนื่องจากว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่ไม่สามารถขุดคลองไทยได้นะครับ
ฮะ
แต่ตอนนี้นะครับในเรื่องที่พูดมา ตลอดเนี่ยนะครับในเรื่องความมั่นคงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ไปพบท่านนายกแล้วนะครับ ท่านก็ฝากเรื่องในความมั่นคงอยู่ด้วยในประเด็น 4-5 ประเด็นนะ
ครับ
ครับแต่ถ้าท่านเองเนี่ยเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเราต้องถามฝ่ายบริหารว่าจะมีทิศทางไปทิศทางเดียวกันไหม ท่านนายกก็มีไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าบอกว่าเสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ตอบรับแล้วก็อยากจะให้มีการขุดคลองไทยจริงทีนี้ระยะเวลาในการศึกษาผลกระทบในทุกๆมิติก่อนดำเนินการก่อสร้างแล้วให้เห็นเป็นรูปธรรมคาดว่าช่วงเวลาตรงนี้ใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนคะท่านคะ
ตอนนี้เราศึกษาไปเกือบหมดแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ใช้เวลาไม่นานประมาณเดือนหน้านี่ก็จะเรียบร้อยสามารถส่งเรื่องของ การศึกษาวิจัยเนี่ยนะครับส่งไปให้ทางสภาผู้แทนราษฎรได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเราบอกว่ามิติด้านความมั่นคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมีมิติอื่นๆที่เราแสดงความห่วงใยไหมคะ
ด้านอื่นๆก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะค่ะ
เนี่ยโครงการอภิมหาโปรเจกต์ระดับโลกเนี่ยนะครับมันจะต้องมีผลกระทบแน่นอนแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยสามารถแก้ไขได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโครงการนี้ผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วและสมมุตินะฮะว่าสามารถดำเนินโครงการได้จริงจะใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมดกี่ปีและใช้งบประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตามที่มีการหารือ กลุ่มวิศวกรนะครับเมื่อวานเนี่ยผมไปที่สภาวิศวกรที่มีคนเข้าประชุมเนี่ยสัมมนาเสวนาเนี่ยครับจำนวนประมาณ 400-500 คนเนี่ยนะ
ครับ
ก็ทาง สภาวิศวกรเนี่ยพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่แล้ว
ฮะ
นะครับของเราเนี่ยวิศวกรของเราพร้อมที่จะทำได้อยู่แล้วจะใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน3 ปีนะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่า2 ปีเนี่ยก็ถือว่าไวไปแต่3
ฮะ
ปีนี่ก็น่าจะของไทยไม่ยากเพราะว่ามันไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรนะครับ
ครับ
น้ำทะเลฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
ฮะ
ตามที่เราสอบถามเป็นเอกสารไปที่กรมอุทกศาสตร์ของทหารเรือนะครับ
ครับ
ที่เราไปชอบตรงนี้อยู่เนี่ย
ฮะ
ความสูงต่างกันน้ำทะเลปานกลางเนี่ยต่างกันไม่เกิน60 เซนติเมตรนะครับ
อืมฮะ
ก็ถึงบอกว่าไม่มีปัญหาในการที่น้ำที่จะไหลจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ถ้ามองในภาพแผนที่โลกเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าทะเลอันดามันกับทะเลจีนใต้เนี่ย
ครับ อืม
ทะเลว่าทะเลเดียวกันที่ซ้ำไปเชื่อมที่ช่องแคบมะละกานะครับครับ
ครับ ฮะฮะแล้วก็งบประมาณเท่าไหร่ฮะถ้าหากว่าดำเนินการเสร็จไม่เกิน 3 ปีแบบนี้เท่าไหร่นะฮะ
งบประมาณ 2 ล้านล้านครับ งบประมาณ2 ล้านล้านครับ
2ล้านล้านบาท
ตอนนี้เรื่องงบประมาณเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามีตอนนี้
ฮะ ฮะ
คณะกรรมาธิการเนี่ยวิสามัญเนี่ยเราได้มีการประชุมไปแล้ว เราก็จะบอกว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยถ้าใครสนใจจะมาลงทุน 100% นะครับแบบ PPP เนี่ย
ฮะ
เราก็ยินดีแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการ เปิดให้ประชาชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเข้าร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเชิญต่างประเทศมาทุกประเทศนะครับที่สนใจในการลงทุนของไทยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาลงทุนเนี่ยเราจะทำ MOU ระหว่างกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยร่วมกับบริษัทต่างๆนะครับทั่วโลกครับครับ
ค่ะ
เงิน2 ล้านล้านไม่มีปัญหาอะไรครับไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินครับ
2 ล้านล้านเนี่ยเป็นงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการขุดคลองไทยถูกต้องไหมคะแล้วผลตอบแทนหรือว่ามูลค่าของโครงการที่ประเทศชาติของเราจะได้รับอยากให้ท่านเนี่ยฉายตัวเลขชัดๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันหน่อยค่ะ
ครับ ครับถูกต้องครับ ครับครับคืออย่างนี้ครับมีการประเมินทางวิชาการแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า4 ล้านล้านต่อปีนะ
ต่อปีค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าทำระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ไปด้วยเนี่ยจะมีเงินไม่ต่ำกว่า10 ล้านล้านต่อปี
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าความ การประเมินความเสี่ยงของบริษัทต่างๆเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีบริษัทเข้ามาอยู่ประมาณ10 กว่าบริษัทแล้วนะครับ
ฮะ
ระดับโลกนะครับเพราะเราเช็คไปหมดแล้วว่าเขามีทุนจริงที่จะลงทุนตรงนี้นะครับ
ครับ ฮะฮะ
เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงตรงนี้เขาก็ดีลูกคิดดูแล้วเนี่ยคุ้มค่าครับ
ฮะเอาทีนี้ถ้าเราเชิญให้ชาวต่างชาติมาลงทุนเราไม่กลัวจะเสียผลประโยชน์ของชาติไปเหรอฮะ
เพราะเราเงื่อนไขมีครับสัญญามีเราจะไม่ยอมเสียเปรียบในเรื่องสัญญานะครับ
ฮะ
ถ้าเราได้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยในโลกมนุษย์เนี่ยแต่ผมเองต้องบอกตรงๆเลยว่าขณะนี้นะครับ
ครับ ฮะ
สถานทูตต่างๆเนี่ยระดับมหาอำนาจนะครับหลายประเทศนะครับก็ติดต่อผมมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาคุยด้วยแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่สำคัญจริงแล้วเนี่ยระดับประเทศมหาอำนาจหรือในทางเศรษฐกิจทางทหารเนี่ยจะไม่สนใจตรงนี้นะแต่ตอนนี้ทุกประเทศเนี่ยมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับเกินทุกประเทศนะ
ฮะ
ครับไอ้ที่สำคัญนะครับ
ฮะ
จีนมาหรือยังคะสหรัฐมาหรือยังคะท่านคะ
มาเรียบร้อยครับมาเรียบร้อยครับมา
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากที่มีการศึกษาข้อมูลรวบรวมครบเดี๋ยวเข้าสู่สภาถูกไหมครับภายในวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ครับก็ประมาณเดือนหน้านี่ก็น่าจะสรุปส่งสภาได้เรียบร้อยเพราะตอนนี้การศึกษาเนี่ยในเอกสารเนี่ยน่าจะสมบูรณ์ เกือบ 100% แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับท่านพลตรีทรงกฎครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณสองท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
มาก
สวัสดี
ขอบคุณพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ประชาชนครับครับ
ครับ